สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมานะครับ สอนวิธีการใช้นะครับเครื่องจั้มสตาร์ทนะครับ เครื่องจั้มสตาร์ทของเรานะครับสามารถใช้เป็นตัว backup ไฟได้นะครับ ทำได้สองวิธีนะครับวิธีแรกโดยการที่นะครับเสียบที่จุดบุหรี่ นะครับเข้ากับตัวรถนะครับแล้วเปิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง เอ ซี ซี นะครับแล้วทำการถอดแบตเตอรี่ นะครับทีนี้สำหรับรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นระบบเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับเราใช้วิธีนั้น backup ไฟไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมา backup ไฟที่ขั้วแบตเตอรี่ นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเราจะใช้เครื่องจั้มสตาร์ท backup ไฟเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าแบตเตอรี่ในตัวมันเนี่ยมีไฟเหลือหรือเปล่า โดยการที่เรากดปุ่มสีแดงครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟจะมีสามสีนะครับถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าไฟที่แบตเตอรี่เต็ม นะครับอ่า อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะต่อยังไง นะครับเริ่มแรกนะครับอ่าเดี๋ยวเราปลดสายตัวจัมป์สตาร์ทก่อน นะครับ วางทำแล้วกัน นะครับสีแดงนะครับขั้วบวกก็หนีบที่ขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับอ่า นะครับ ตอนหนีบนะครับพยายามหนีบบริเวณที่ นะครับบริเวณที่ไม่ เกะกะในการ service ของเรา นะครับโอเคเพราะว่ามุมนี้เนี่ยนะครับเวลาเราไขน็อตออกเนี่ย มันจะไม่ติดนะครับโอเค ทีนี้มาที่สายลบของตัวจัมป์สตาร์ทนะครับ สายลบนะครับให้หนีบกับ ตัวถังรถ นะครับ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นโลหะ นะครับในที่นี้ผมหนีบตรงนี้แล้วกันนะครับการวัดน้ำมันเครื่อง นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการวัดไฟให้ดูนะครับโดยการที่เปิดมิเตอร์นะครับไปที่ ดี ซี นะครับวัดไฟกระแสตรง นะครับ อ่า อ่าอ่าขั้วบวกนะครับผมจิ้มที่ตรงขั้วแบตเตอรี่นี้ นะครับอ่าแล้วขั้วลบนะครับผมก็จะมาจิ้มที่ ตรงลบของจัมป์สตาร์ท นะครับ อ่าจะเห็นว่าที่โวลต์มิเตอร์ นะครับ ขึ้นเท่าไหร่มาที่โวลต์มิเตอร์ นะครับตอนนี้มีโวลต์นะครับ สิบสองจุดเจ็ดสี่ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการถอดขั้วลบของแบตเตอรี่ออกนะครับอ่า นะครับ ทีนี้พอเราถอดขั้วลบออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าไฟยังมี backup อยู่หรือเปล่านะครับโดยการที่ผมก็จิ้มตำแหน่งเดิมนะครับขั้วบวก นะครับแล้วก็ขั้วลบ นะครับแล้วลองดูที่มิเตอร์ครับ เห็นไหม เห็นไหมฮะตอนนี้ ไฟในรถโดนเลี้ยงด้วยตัว จั้มสตาร์ทหรือตัว backup ไฟ ตัวนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเราก็มาทำการ นะครับถอด ขั้วบวกที่แบตเตอรี่ลูกนี้ออก นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ นะครับทีนี้ เนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับแผงขั้วบวกนี้ค่อนข้างจะ ใหญ่นิดนึงนะครับและอย่างหนึ่งท่อตรงนี้นะครับเป็นโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหา วัสดุมาปิดนะครับเพื่อการการช็อตกันนะครับในที่นี้ผมก็หาวัสดุที่หาง่ายๆตามร้านค้านะครับก็ถุงพลาสติก นะครับ เราเอามา กันไว้ตรงนี้ นะครับ นะครับคลุมในส่วนที่เป็นโลหะนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าระหว่างที่เราถอดแบตเนี่ย ขั้ว บวกอาจจะไปสัมผัสกับ โลหะ ในห้องเครื่องยนต์ได้นะครับ นะครับคลุมไม่หมด นะครับโอเค นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ ไขน็อตที่ขั้วบวกออกนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังนะครับระหว่างการ ถอดขั้วนะครับ ก็คือระวังว่า นะครับสายที่มาจากตัว backup ไฟจะหลุดนะครับต้องระวังนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็ ค่อยๆถอดนะครับค่อยๆขยับถอดขึ้นมานะครับ อ่านะครับ ช่วยจับโอเค นะครับแล้วก็ ยก แบตลูกที่จะเปลี่ยนออกนะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาแบตลูกใหม่ใส่เข้าไป ทีนี้การใส่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ถอด อันไหนหลังใส่อันนั้นก่อน นะครับเมื่อกี้เราถอดขั้วบวก หลังนะครับเราก็ใส่ก่อน ระวังนะครับอย่าให้ สาย ที่เครื่อง backup ไฟหลุดนะครับ เช็คความ แน่นให้ดีนะครับ ครับแล้วก็มาใส่ขั้วลบ นะครับ นะครับเมื่อเช็คความแน่นของขั้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการปลดสายออก โดยปลดสายไฟบวกออกก่อน นะครับ แล้วก็ปลดสายลบ นะครับ ก็เป็นอันนะครับ จบนะครับขั้นตอนการ backup ไฟนะครับสวัสดีครับ